แอบพากย์ มังงะ เทพเซียนสงครามไร้พ่ายแห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ 180 <laughs> ปกติเห็นชอบทำท่าทางเย่อหยิ่ง สูงส่งนัก สุดท้ายเมื่อเจอกับผลประโยชน์เย้ายวนก็ เอ๊ะ ใครอ่ะ นี่พระเอกมา แกทำไมถึง ต้มไม่พูดเลยตีนถีบ เอื้อ ตี ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ ลองเดาดูสิ เอ๊ะนี่พวกแก วางแผนหลอกฉัน ฉันไม่อยากเสียเวลาคุยหยิบย่อย ถามอะไรก็ตอบแค่นั้น ไม่อย่างนั้นตาย อย่าฆ่าฉันนะ อยากรู้อะไร ฉันบอกหมดเลย ได้ยินว่าแกร่วมมือกับเฉินเทียนเว่ยทำธุรกิจผลิตยาต้านมะเร็ง ใช่ ฉันเองก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมธุรกิจนี้ถึงได้มาขอความร่วมมือกับพวกเราหลายๆตระกูล เฉินเทียนเว่ยไม่ได้ให้ตัวยาทดลองมาดูเหรอ ให้สิ อยู่ในนั้นไง รถถัง ต่อจากนี้อย่ามาเจอเธออีกไม่อย่างนั้นคงเข้าใจนะ ไม่อีกแล้วฉันไม่เจอเธออีก รู้ใช่ไหมว่ารักษาความลับต้องทำยังไง ฉันจะไม่บอกใครเด็ดขาด แม่งเอ้ยเกือบตายแล้วเชียว ต่อกันตอนที่ 181 ท่านน้อง ผลการตรวจสอบตัวอย่างออกมาแล้วครับ ไม่ได้มีส่วนของการป้องกันหรือรักษามะเร็ง เหมือนยาที่ใช้ควบคุมประสาทซะมากกว่า ในขณะเดียวกัน ยังเปลี่ยนแปลงคุณลักษณะพิเศษบางประการของร่างกายมนุษย์ด้วย พวกเขากำลังวางแผนอะไรอยู่กันแน่ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้เองเหรอเหลิงอ๋อง ท่านอ๋อง คิดอะไรได้แล้วเหรอครับ มันคือตัวยาที่เหลิงอ๋องผลิตออกมาในการทดลองมนุษย์ของเขา การทดลองในมนุษย์อัตราการสำเร็จต่ำมาก ยาพวกนี้สามารถเปลี่ยนแปลงลักษณะร่างกายให้เหมาะกับการทดลองได้ พวกเราควรทำยังไงครับ ไปเอาแผนที่มา ให้นกรู้ไปสืบพื้นที่พวกนี้ ตามหาห้องทดลองของหลวงอ๋อง เอ๊ะ ทำไมเป็นฉันคนเดียวอีกแล้วเนี่ย ก็ได้ก็ได้ ให้นาข้าไปเป็นเพื่อนเธอด้วย ได้ค่ะ แต่ว่า มีรางวัลหรือเปล่าคะ นักข้าพูดจาไม่เหมาะสมหัก1 คะแนน เฮ้ เขาเรียกว่าการ อ่อน อ่อนอ้อนอย่าอีตาคนไร้ความรู้สึกเอ้ย เฮ้ยพอพอพอ รีบไปได้แล้ว ฮ่าค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง ก็ มาทำไม เฮ้อ ขอหมดแล้วครับมาขอเพิ่มหน่อย ทำไมไวจัง เข้ามาเซ ลุงอ๋องยาต้านมะเร็งที่ท่านให้มาขายดีมากเลยครับล็อตเก่าผมขายหมดแล้ว ทำได้ดีมาก เทียนเว่ย ฉันฝากความหวังไว้ที่นายสูงมากเลยนะ ได้ติดตามรับใช้ท่านถือว่าเป็นเกียรติของผมแล้วครับ จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม